บริษัทอีซูซุนครหลวงจำกัด เป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายรถยนต์อีซูซุเริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปี 2525 เราได้ขับเคลื่อนอยู่บนธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ จนปัจจุบันนับเป็นระยะเวลากว่า 4 ทศวรรษ ด้วยรางวัลการันตีแห่งความสำเร็จ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์อีซูซุที่มียอดขายสูงสุดเป็นระยะเวลาหลายปี ปัจจุบันบริษัทอีซูซุนครหลวง เป็นหนึ่งในผู้จำหน่ายรถอีซูซุที่เก่าแก่ที่สุด ในกรุงเทพและปริมณฑล มีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ให้บริการแบบครบวงจรเรื่องรถ โดยมีโชว์รูมพร้อมด้วยศูนย์บริการทั้ง 7 สาขา ได้แก่ สาขาพระรามที่ 2 สำนักงานใหญ่ สาขาเอกชัย สาขาอุดมสุข สาขาแจ้งวัฒนะ สาขารัตนาธิเบศร์ สาขาธัญบุรีคลอง 7 และสาขานวนครคลองหลวง นอกจากนี้ยังมีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ได้รับรองมาตรฐานจากผู้ผลิตรถอีซูซุตั้งอยู่ที่สาขาอุดมสุข และสาขารัตนาธิเบศร์โดยช่างมีความชำนาญเป็นพิเศษในการทำสีและตัวถังของรถยนต์อีซูซุโดยเฉพาะ การให้บริการที่มุ่งสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า นับเป็นหัวใจหลักที่บริษัทอีซูซุนครหลวง ให้ความสำคัญในการดูแลลูกค้า เพื่อมอบบริการที่ดีที่สุด ดังวิสัยทัศน์ของบริษัทที่ว่า ซื่อสัตย์ต่อสังคม ซื่อตรงต่อลูกค้า มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไปด้วยกัน